สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CabalM Mobile นะครับคลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับระบบตลาดกลางของเกม Cabal นะครับซึ่งเป็นที่ที่เราใช้ในการซื้อขายแล้วก็แลกเปลี่ยน item แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงิน M หรือว่าเงิน ALZ นั่นเองนะครับในการใช้งานระบบตลาดกลางเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่หลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีวิธีการใช้อยู่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับเรามาฟังไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ สำหรับการเปิดตลาดกลางนะครับจะมีอยู่ 2 วิธีก็คือวิธีแรกนะครับเราจะมาที่เมือง Bloody Ice นะครับแล้วก็มาที่ NPC ที่ชื่อว่า Lady Yekaterina ตัวนี้นะครับเราก็คลิกนะครับการที่เราจะใช้งานระบบตลาดกลางได้นะเราจะต้องมีเลเวล 10 เป็นต้นไปอันนี้หมายถึงการที่เราจะมาใช้มาเปิดดูของมาซื้อของนะครับจะต้องมีเลเวล 10 เป็นต้นไป ถึงจะใช้ได้แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถเปิดตลาดกลางตรงนี้ที่ไหนก็ได้แต่ว่าจะมี item นะครับ item ที่ว่านั่นก็คือ Remote Trade Card ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเปิดตลาดกลางที่ไหนก็ได้นี่แบบนี้นะครับก็มี pop up ขึ้นมาเป็นระบบตลาดกลางเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาฟังเงื่อนไขการใช้งานกันก่อนละกันนะครับว่าการที่เราจะใช้งานระบบตลาดกลางได้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ระบบตลาดกลางนะครับเป็นระบบที่เราใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยน item นะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือจะเปิดตลาดได้จะต้องมีเลเวล10ต้นไปนะครับสมมติว่าเราอยากจะขาย item สักอย่างหนึ่ง สมมติว่าผมจะขาย item ดาบชิ้นนี้แล้วกันนะครับแล้วก็คลิกไป2ที แล้วเราก็กำหนดราคา ทีนี้ในการขาย item นะครับเวลาเราขายเนี่ยเราตั้งราคาไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราตั้งเป็นเงินสกุลเงิน ALZ ในเกม Cabal นะมันจะเสียค่าธรรมเนียม 10% นะครับหมายความว่าถ้าผมอยากขาย10ล้านสมมุตินะดาบเล่มเนี่ยผมอยากขาย10ล้านปุ๊บจะโดนหักไปเนี่ยตรงนี้ค่า fee ตรงนี้คือค่าธรรมเนียมนะครับโดนหักไป 10% หรือ1ล้านนะครับจะเหลือแค่9ล้านดังนั้นเวลาเราขาย item นะครับเราจะนิยมขายเป็นตัวเลขที่เกินขึ้นมาอีกประมาณ 10% นะครับอย่างเช่นผมอยากได้เงิน10ล้านในการขายดาบเนี่ยผมจะตั้งเป็น 11.111 ล้านแบบนี้เวลาเราขายปุ๊บเราจะโดนค่าธรรมเนียมไป 1,110,000 แล้วก็จะได้เงินมา10ล้านอันนี้คือการตั้งขายนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเทรดการเทรดในระบบตลาด Cabal เนี่ยจะมีการเทรดด้วยการเทรดคือการแลกเปลี่ยนของการส่งของนั่นแหละนะครับพูดใจง่ายๆจะมีช่องนี้นะครับช่องเนี้ย target ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นช่องการรับ item นะตรงนี้จะเป็นช่องการส่ง item นะครับจะมี2ช่องช่องนี้เป็นช่อง buy ก็คือช่องการซื้อช่อง regist ตรงนี้เป็นช่องการขายนะครับช่อง target ตรงนี้เป็นช่องการรับ item หมายความว่าผมส่ง item ให้ตัวละครหนึ่งมันจะมาโผล่ช่องนี้นะครับ ส่วน target ตรงนี้จะเป็น target sale ตรงนี้จะเป็นช่องการส่งก็คือถ้าเราส่งมันจะส่งช่องนี้ถ้าเวลาเรารับจะมารับที่ช่องนี้โอเคเนาะ ในการส่งมีเงื่อนไขนะครับสมมุติว่าผมอยากส่งดาบเล่มนี้ไปที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับ เอากรณีที่ ไม่มีพรีเมียมก่อนเป็นผู้เล่นทั่วไปนะครับเราไม่ได้เติมพรีเมียมนะครับการที่เราจะส่งของได้นั้นตัวละครจะต้องมีเลเวล100 เป็นต้นไปนะครับ100 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะขายของนะครับเป็นตัวละครธรรมดาที่ ไม่มีพรีเมียมเราจะต้องมีเลเวล100 เป็นต้นไปนะครับและการส่งนะครับการส่งเนี่ยสมมุติว่าผมจะส่งให้ตัวละครผมตัวหนึ่งแล้วกันนะครับที่ชื่อว่า Pon D Soro ปึ๊บนะครับแล้วก็กด search ชื่อตัวละครตัวนั้นปั๊บนะครับนี่มันจะโชว์ชื่อแล้วก็อาชีพแล้วก็เลเวลนะครับเวลาเราซื้อขายแลกเปลี่ยนเราก็ต้องถามชื่อนะครับถามอาชีพแล้วก็ถามเลเวลเข้ามาด้วยนะครับเวลาเราส่งจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ ตัวละครที่ส่งจะต้องมีเลเวล100ขึ้นไปเวลาเราส่งนะครับเขาจะให้ส่งเป็น gem เป็น Forge Gem นะครับก็คือเป็นเพชรในเกมนี่แหละนะครับซึ่งเพชรตัวนี้ได้จากการเติมเงินนะ หรือจากการแลกเปลี่ยนขาย item เป็น gem ก็แล้วแต่นะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่มีพรีเมียมเนี่ยมันจะบังคับให้ส่งขั้นต่ำเนี่ยก็คือ100 gem นะครับเนี่ยเวลาเราส่งไป100 gem นะจะเสียค่าธรรมเนียม96นะครับและเราจะได้คืนแค่94 Forge Gem จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแต่ในกรณีที่เรามีพรีเมียมนี่ตรงนี้มันจะบังคับว่าขั้นส่งขั้นต่ำเนี่ย minimum sale price เนี่ยครับต้องส่งที่10 gem นะครับก็คือส่งที่10เพชรนั่นเองอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ผมมีพรีเมียมเนาะเราก็จะสามารถส่งได้ใน ราคาที่10 gem นะครับจะโดนเสียค่าธรรมเนียมไป1 gem รับคืนได้9 gem อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือการส่งกรณี มีพรีเมียมกับไม่มีพรีเมียมนะครับตัวละครที่สามารถส่งได้ต้องเลเวล100กรณีไม่มีพรีเมียมนะผมลืมพูดกรณีมีพรีเมียมนะครับการที่เรามีพรีเมียมและเราอยากส่งของไปตัวอีกตัวละครหนึ่งเราสามารถส่งได้ตั้งแต่เลเวล10เลยนะครับสมมติว่าเราเลเวล10ปุ๊บเนี่ยเราเปิดตลาดกลางได้เนี่ยเรามาส่งเรามีของชิ้นหนึ่งที่อยากส่งไปอีก ID นึงเนี่ย เราสามารถส่งได้โดยใช้ตัวละครเลเวล10ได้เลยนะครับ อันนี้คือการส่งต่อไปเป็นการรับนะครับผู้รับเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราส่ง item ไปสักชิ้นหนึ่งเนี่ย นะครับเวลาเรารับมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับโผล่ที่ช่องนี้ สมมุติละกันผมทำให้ดูเลย ผมส่งดาบเล่มนี้นะครับไปที่ตัวละคร Pon D Soro ตัวละครนี้ผมส่งดาบเล่มนี้ไปในราคา10 Forge Gem ละกันนะครับแกล้งส่งนะอาจจะไม่ได้ส่งอาจจะไม่ได้รับจริงๆนะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่าเราส่งไปแล้วนี่นะข้อมูลนะครับเวลาเขารับไปเราก็จะมาแคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยว่าเราส่งไปแล้วนะมีการรับไปแล้วตัวละครชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้มันจะขึ้นบอกว่าเราส่งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราไปดูที่หน้าต่างอีกตัวละครหนึ่งที่เราส่งไปซิมันจะมาโผล่ยังไง โอเคนะครับ เรามาดูตัวละครที่ผมส่งมาเมื่อกี้กันนะครับ เป็นตัวละครเลเวล113 อาชีพ FG นะครับ เรามาดูซิว่ามันจะมายังไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ช่องนี้เป็นช่องการส่ง ช่องนี้เป็นช่องการรับนะครับ ถ้าเราจะรับเราต้องมาดูที่ช่องนี้ปุ๊บ เห็นไหม มีตัวละครที่ส่งมาชื่อว่า Pon D Soro อาชีพ Force Shield นะครับเลเวล Overlord 58 นะครับ เป็นดาบเล่มเดียวกันที่ผมส่งมาเลยนี่ดาบคลินะครับคลิ16 2รูนะครับ ในราคา 10 gem ถ้าเราอยากรับเราก็กด buy นะครับ ถ้าเราไม่อยากรับเราก็กด cancel แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการรับนะครับ ทีนี้การรับของเนี่ยมันมีเงื่อนไขอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าการส่งมีเงื่อนไขเลเวล10เลเวล100ใช่ไหมการรับมีเงื่อนไขเหมือนกัน ผู้รับนะครับ ผู้รับการที่เราจะซื้อของแต่ละคนเนี่ย ให้เขาส่งของมาให้ ตัวละครคนที่จะรับของจะต้องมีเลเวล30เป็นต้นไปนะ จะต้องมีเลเวล30เป็นต้นไปถึงจะสามารถรับของได้ หมายความว่าเราอยากส่งของสักชิ้นนึงเนี่ยไปให้ตัวละครเลเวล10เนี่ยส่งไม่ได้นะครับ ต้องส่งให้ตัวละครที่มีเลเวล30 ขึ้นไปถึงจะสามารถส่งได้นะครับ อันนี้เป็นการ เทรด item ละกัน เป็นการเทรด item นะครับ และต่อไปหัวข้อที่พูดก็คือเป็นหัวข้อการเทรดเงิน M นะครับ โอเคนะครับ ในหัวข้อการเทรดเงิน M นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากการเทรด item นะครับ การเทรดเงิน M เราจะเทรดที่หัวข้อที่ 2 ตรงนี้นะครับ Register ตรงนี้ก็คือเป็นการเทรดผ่านการขาย item นั่นเองนะครับ ในการขาย item แต่ละชิ้นเราสามารถกำหนดราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะขายอะไรเราก็ตั้งไว้ที่ช่อง Register ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะขาย ผมจะขาย M นะครับ ผมจะขาย M ผมก็จะให้ลูกค้าตั้ง item ชิ้นหนึ่งมานะครับ สมมติว่าลูกค้าอยากจะซื้อ M ในราคา 100M นะใน rate 100M เขาก็จะตั้งราคามาอย่างหนึ่งสมมุติว่าผมตั้งเป็น item ชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น item rune ชิ้นนี้แล้วกัน rune แอทเลตนะครับปุ๊บนะครับ ในการขายก็จะขายเป็นสกุลเงิน ALZ นะครับ เวลาเราขายเราอยากได้เงิน 100M เราจะตั้ง 100M ไม่ได้สมมุตินะ เราจะตั้ง 100M ปุ๊บอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราตั้งขาย item ในร้านตลาดกลางเนี่ยมันจะโดนค่าธรรมเนียม ถ้าเราขายไป 100M เนี่ยเราจะได้รับเงินแค่ 90M จะโดนค่าธรรมเนียมไป 10M เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดเงิน M กันนะครับ เราจะตั้งเกินราคา สมมติว่าเราอยากซื้อ 100M เราจะต้องตั้ง 1111 ก็คือ 111M นะครับแล้วกดโอเคเห็นไหมมันจะโดนค่าธรรมเนียมไป 11M และจะได้เงินมา 100M อันนี้เป็นระบบการเทรดเงิน M นะครับ ทีนี้เวลาเราซื้อขายแล้วครับ เราจะทำยังไง ก็คือสมมุติว่าเราอยากจะขาย 100M นะครับ คนซื้อก็อยากซื้อ 100M เนี่ยเราทำไงนะครับ คนซื้อเนี่ยเขาจะตั้งราคาของมา 1 ชิ้น สมมุติว่าเป็นดาบเล่มนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะตั้งราคามา 100M อย่างนี้ แล้วก็กด Register Item ปุ๊บนะครับ item ก็จะไปอยู่ที่ตัว Agent Shop หรือตัวฝากขายนะครับ เราจะ คลิกที่ item ชิ้นนั้นที่เราจะขายเนี่ยนะครับก็คือเราจะขายเพื่อจะได้เงินมา 100M เนี่ยนะเราก็จะกด แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอรูปภาพตรงนี้ปุ๊บนะครับกดแคปหน้าจอ1ครั้งแล้วก็เอาหน้าจอที่เราขายของเนี่ย ส่งให้คนซื้อเขาก็จะกดไปหา item ชิ้นนี้นะครับดาบเบลดขั้นซิกเมทัลนะครับออฟฟราเทลเพิ่ม crit 16 2 รูเนี่ยในราคา 111M เขาก็จะกดหา item ชิ้นนี้แล้วเขาก็จะกดซื้อพอกดซื้อเราก็จะขายออกแล้วเราก็จะได้เงิน M มานะครับอันนี้ก็จะเป็นการขายนะครับทีนี้มีข้อแนะนำเนี่ยนิดนึงนะครับในการขายเราไม่ควรจะขาย item ที่มันหาง่ายเกินไปอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากจะขายแต่ว่าผมแบบ ผมชอบง่ายๆอ่ะผมก็จะขายหินอย่างเงี้ยคือหินอันเนี้ยมัน มีเยอะนะครับแล้วก็มันสามารถหาง่ายในตลาดนะครับสมมติว่าผมอยากขาย item ชิ้นนี้ ในราคา 100M นะครับเพื่อที่จะได้เงินมา 100M เนี่ยผมกดขายไปปุ๊บนะครับ คนที่เขาดูเนี่ยมันจะมีพวกมิจฉาชีพเนาะเขาจะดูนะครับ item ที่เป็นราคาแปลกๆนะครับแล้วเขาจะตั้งตามเราหมายความว่าไงสมมติว่ามันมีผมตั้งไปในราคา 100M เนี่ย 111M เนี่ยมีพวกมิจฉาชีพเขาเฝ้าตลาดอยู่เขากดตามคนซื้อเขาซื้อผิดอะไรเงี้ยก็จะเกิดการเข้าใจผิดแล้วก็เกิดการแบบว่า ซื้อผิด item ก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับดังนั้นเวลาเราขาย item ไม่ควรจะขาย item ที่มันหาง่ายจนเกินไปแนะนำว่าให้หา item ที่ เป็นชุดหรืออาวุธที่มันมี option นะครับที่มันมี Epic Craft อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาซื้ออันละ 200,000 เพื่อที่จะไปขาย 100M ก็ได้พวกนี้มันจะหายากนะครับหาพวกที่แบบมาขายซ้ำยากอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ซื้อมานะครับหาในตลาดอาจจะเป็นชุดก็ได้เป็นชุดสักอย่างหนึ่งนะครับนี่เราก็ดูเนี่ยราคา100,000เนี่ยเรากดซื้อแล้วเราไปตั้งขายทีอย่างนี้จะดีกว่านะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปไหนอยากจะให้ทำเป็นพิเศษก็สามารถเม้นบอกได้เดี๋ยวจะมาทำให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ